สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะลึกประเด็นร้อนซึ่งเราพบกันเป็นประจำทาง MOAC TV วันนี้ยังอยู่กับผมสถาพรริยป่าเช่นเคยนะครับหลากหลายประเด็นครับที่เราจะหยิบยกมาสนทนาพูดคุยกันในรายการแบบนี้ซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะฮะสำหรับพี่น้องเกษตรกรไทยแล้วก็ผู้ที่สนใจโดยเฉพาะประเด็นทางด้านการเกษตรโดยเฉพาะเลยนะครับวันนี้มีเรื่องสำคัญที่เราจะมาสอบถามแล้วก็มาเจาะลึกกันเรื่องของข้าวนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับหลายคนก็ทราบกันดีว่าในอดีตนั้นประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ผลิตข้าวอันดับต้นๆของเรียกว่าภูมิภาคก็ว่าได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ต้นทุนในการผลิตมันสูงขึ้นก็ทำให้ประเทศที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคู่แข่งกับเราก้าวขึ้นไปสู่การเป็นผู้นำเหนือเราขึ้นไปแล้วทีนี้ในสู่ของประเทศไทยเราก่อนที่จะก้าวเข้าไปสู่ประชาคมอาเซียนเรื่องของข้าวมีความพร้อมแค่ไหนลดต้นทุนได้ไหมเกษตรกรจะลืมตาอ้าปากได้ดีกว่านี้หรือไม่อย่างไรวันนี้ครับผมมาอยู่ที่กรมการข้าวนะครับเพื่อมาพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมการข้าวคุณชัยฤทธิ์ดำรงเกียรตินะครับท่านอยู่กับผมตรงนี้แล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับผม
เอาเป็นภาพรวมให้ท่านอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนได้ฟังกันก่อนว่าสถานการณ์ข้าวไทยในยุคปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับถ้าพูดถึงเรื่องข้าวของประเทศไทยเรานะครับถือว่าเป็นพืช ที่มีความสำคัญมากนะครับ
ครับ
ทั้งด้านเศรษฐกิจที่ผมจะชี้ให้เห็นว่า รายได้จากการส่งออกข้าวและก็ที่ใช้บริโภคภายในประเทศเนี่ยปีละประมาณ 400,000 กว่าล้านบาทนี่ถือว่าเป็นมูลค่ามหาศาล
ครับ
ที่ข้าวทำรายได้ให้แก่ประเทศนะครับ ถ้าจะมามองในแง่ทางด้านสังคมนะ
อืม
ถ้าพูดถึงตัวเกษตรกรเนี่ยก็ประมาณ 3.7 ล้านครัวเรือน
ครับ
แล้วก็ประมาณ 16 ล้านคนถ้าคิดเป็นรายนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็เห็นว่าเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ
อืม
อีกทั้งเนี่ยข้าวมันเป็นพืชที่คู่บ้านคู่เมืองเรานะฮะเป็นประเพณีวัฒนธรรมหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นจากข้าว
ครับ
และสุดท้ายก็คือข้าวเนี่ยผมยังมองว่าเป็นพืชที่มีความสำคัญทางการเมืองด้วย
อืม
เพราะว่ากรณีถ้าประชากรส่วนใหญ่และเป็นคนยากคนจนเดือดร้อนเนี่ยรัฐบาลก็ไม่สบายใจตรงนี้นะครับผม
ครับ
พูดถึงเรื่องข้าวเนี่ยเราเองถ้าพูดถึงเรื่องของการส่งออกและมูลค่าที่เราส่งออกเนี่ย เราเป็นแชมป์ของโลกมาไม่ต่ำกว่า3ทศวรรษ
อืม
นะครับ
แชมป์ระดับโลกเลยนะฮะท่าน
ซึ่ง แชมป์ระดับโลกนะครับไม่ใช่3ทศวรรษผมพูดผิดนะครับประมาณ30กว่าปีมาแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยเรานะฮะ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนะครับที่มีข่าวคราวว่าขณะนี้สถานการณ์ข้าวของเราเนี่ยเรากำลังจะแพ้ไม่ว่าจะเป็นอินเดียบ้างเวียดนามบ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับผมคิดว่า
เวียดนาม
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น เฉพาะบางช่วงบางเวลาเท่านั้นนะฮะ แต่ถ้าจะพูดถึงภาพรวมทั้งประเทศเนี่ยผมยังมีความมั่นใจตรงที่ว่า ถ้าเรามองพื้นที่ปลูกข้าวประเทศไทยเราเนี่ยรวมแล้วประมาณ60กว่าล้านไร่นะฮะ
ครับ
แล้วก็ถ้ารวมทั้งนาปรังด้วยรวมแล้วประมาณเกือบ80ล้านไร่เนี่ย
อืม
ซึ่งผลผลิตตรงนี้เนี่ยมีข้าวออกมาไม่ต่ำกว่า35ล้านตันข้าวเปลือก ถ้าพูดถึงผลผลิตที่ได้พูดถึงประชากรและก็การใช้บริโภคอุตสาหกรรมภายในประเทศเนี่ย เรามีข้าวที่สามารถส่งออกได้ปีหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นข้าวสารไม่ต่ำกว่า10ล้านตันต่อปี
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าถ้าพูดถึงผลผลิตข้าวที่ยังส่งออกได้เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยยังมีปริมาณมากกว่าอีกหลายๆประเทศ
อืม
แต่กรณีที่เกิดขึ้นในปีนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากสถานการณ์ที่ผมพูดว่าบางช่วงบางเวลา ซึ่งถ้าเราสามารถส่งออกได้ตามเป้าหมายจริง เราก็ยังเป็นครองความเป็นหนึ่งของโลกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นให้มีความมั่นใจ ประเทศอื่นๆที่เขาสามารถแซงเราไปได้เช่นกรณีเวียดนามเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเวียดนามขณะนี้ไป มีการพัฒนาข้าวอยู่ในประเทศกัมพูชาด้วย
ครับ
ทั้งที่ตัวเขาเองเนี่ยศักยภาพการผลิตกับการบริโภคเนี่ยก็เหลือปีหนึ่งไม่เกิน 5-7 ล้านตันเนี่ยถือว่าสูงสุดแล้ว
โดยพื้นที่ของเขาใช่ไหมครับ
โดยพื้นที่ของเขาโดยข้อจำกัดต่างๆ
อืม
แต่ว่าที่เขาสามารถส่งออกได้มากขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ไปอาศัยเครือข่ายของประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนอินเดียเนี่ยก็ไปเกี่ยวข้องกับประชากรเช่นกันนะ
อืม
แต่อินเดียเนี่ยเขามีการสำรองข้าวไว้เพื่อความมั่นคงในปริมาณมากแล้วก็ถ้าปีไหนเขาเห็นสถานการณ์เขาดีขึ้นเขาจะเอาข้าวที่สำรองนี้มาส่งออกด้วยทำให้บางปีบางช่วงบางเวลาเนี่ยเขาก็สามารถส่งออกได้มากกว่าประเทศไทยก็เป็นไปได้
อืม
แต่ถ้าพูดถึงภาพรวมในระยะยาวเนี่ยผมยังมั่นใจนะครับว่าไทยเราเนี่ยในเรื่องการผลิตข้าวเนี่ยหรือแม้แต่การส่งออกข้าวเนี่ย ยังคงครองความเป็นหนึ่งของโลก
ครับ
ได้ในระยะยาวนะฮะ
ถ้าดูตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเรื่องของการเป็นอันดับต้นๆหรือว่าอันดับหนึ่งของโลกในการส่งออกข้าวเนี่ยอย่างบ้านเราเนี่ยถ้าไปเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าคู่แข่งของเราเนี่ยคุณภาพกับปริมาณเนี่ยอันไหนมันจะสำคัญกว่าการที่จะแย่งชิงการตลาดตรงนั้นได้ฮะ
ผมคิดว่าถ้าเรามามองในเรื่องของ ที่คุณสถาพรพูดว่าเรื่องปริมาณและคุณภาพของข้าวเนี่ย มันก็ต้องมามองตลาดทั่วโลกด้วย
ครับ
คือเราส่งออกข้าวไปทั่วโลกนี่ประมาณ100 กว่าประเทศ แล้วก็ ที่มีการพูดกันมากว่าขณะนี้เนี่ยข้าวเวียดนามเนี่ยได้แย่งตลาดไทยไปหมดแล้วในประเทศอาเซียนนะ
อา
อันนี้ยอมรับนะครับสัดส่วนของประเทศไทยที่ส่งออกในอาเซียนเนี่ยขณะนี้เนี่ยเรามีสัดส่วนอยู่ประมาณเพียง 16% อีก 84% เราส่งออกไปทั่วโลก
ฮะ
นี่คือความภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้นตลาดก็แบ่งออกเป็น2ตลาดก็คือตลาดหลักๆคือตลาดบนกับตลาดล่าง
ครับ
ตลาดที่ต้องการข้าวคุณภาพสูง แล้วข้าวคุณภาพต่ำเพราะฉะนั้นในตลาดข้าวคุณภาพต่ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาเซียนเนี่ยผมยอมรับว่าเวียดนามเนี่ยขณะนี้เขากำลังตีตลาดในส่วนนี้อยู่
อืม
เพราะว่าข้าวของเวียดนามส่วนใหญ่นะครับเป็นข้าวที่อยู่ในระดับข้าวขาว 25% เป็นหลักนะฮะ
อืม
นอกนั้นก็เป็นข้าว 10% บ้างนะ
ครับ
ซึ่งประเทศไทยเราข้าวส่วนใหญ่เราเป็นข้าว 100% แล้วก็มีข้าว 5% บ้างเพราะฉะนั้นตลาดถ้าตลาดข้าวขาวเนี่ยก็เวียดนามเนี่ยเขาเป็นตลาดล่างเพราะฉะนั้นราคาของเวียดนามถ้าพูดไปแล้วในต่อตันเนี่ยจะถูกกว่าประเทศไทยเรา
อืม
อีกทั้งถ้าพูดถึงข้าวหอมก็เช่นกันนะข้าวหอมเนี่ยเราเป็นข้าวหอมคุณภาพดีระดับโลกนะครับข้าวพรีเมียม
ครับ
เป็นความต้องการของตลาดโลกมากเวียดนามก็มีข้าวหอมเช่นกันทั้งผลิตที่ไหนเวียดนามและที่เขมรคุณภาพสู้เราไม่ได้ราคาก็ต่ำกว่า สรุปได้ว่าถ้าพูดถึงปริมาณการผลิตนะฮะ ในส่วนที่เหลือเพื่อการ จำหน่ายเพื่อการส่งออกเนี่ย ผมยังมั่นใจว่าประเทศไทยเรายังครองความเป็นหนึ่งของโลกอยู่สัดส่วนที่เราครองมาตลอดประมาณ
อืม
30 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถ้าพูดในเรื่องคุณภาพเนี่ยเราก็ยังครองความเป็นหนึ่งในโลกอยู่ในเรื่องของคุณภาพข้าวทั้งข้าวขาวข้าวหอมหรือแม้แต่ข้าวเหนียว
ครับ
นะครับผม
อืมทีนี้คุณภาพเนี่ยเจาะลึกลงไปนิดหนึ่งนะว่าสายพันธุ์ข้าวถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆบ้านเราเป็นยังไงบ้าง
คือในบรรดาพันธุ์ข้าวทั้งหมดผมพูดในตระกูลข้าวหอมก่อนนะ
ครับ
ข้าวหอมเนี่ย ที่เป็นข้าวที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะคือข้าวบาสมาติของอินเดียเนี่ยก็ขายได้ราคาสูงเพราะมีตลาดเฉพาะ แต่ถ้าเป็นข้าวหอมที่เป็นตลาดทั่วไปเนี่ย เรายอมรับว่าเคยมีข่าวคราวว่าพม่าเนี่ยประกวดชนะเราบ้างเดี๋ยวบางทีข่าวสุดท้ายว่าเขมรบ้าง
ครับ
แล้วเคยมีข้าวแจสมินของอเมริกาบ้าง
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมขอยืนยันได้ว่าในจากการที่กรมการข้าวเนี่ยพยายามที่จะศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลและนำมาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียและก็หาความชัดเจนในเรื่องของว่าของใครดีกว่าของใครนะฮะทางกรมการข้าวเราได้มีข้อมูลที่ค่อนข้างแน่ชัดทั้งทางเคมีและทางกายภาพว่า ข้าวหอมมะลิของเราเนี่ยเรายังมีความมั่นใจว่าเป็นหนึ่งในโลกอยู่ในบรรดาข้าวหอมด้วยกัน
ครับ
ในสัดส่วนข้าวหอมนะ แต่อย่างไรก็ตามในเรื่องของพันธุ์ข้าวตรงนี้เนี่ยข้าวหอมมะลินี่เป็นข้าวที่มีข้อจำกัดอยู่บ้างนะเช่นกรณีว่าผลผลิตต่อไร่เนี่ย ค่อนข้างต่ำเพราะว่า เป็นพันธุ์ข้าวที่กรมการข้าวได้ปรับปรุงคัดพันธุ์มาจากพันธุ์พื้นเมือง
ครับ
นะครับนี่คือข้อจำกัดแล้วก็ตัวของข้าวหอมมะลิเองเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของโรคไหม้
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเป็นเรื่องที่กรมการข้าวต้องคิดต่อไป ในการที่จะ พัฒนาปรับปรุงพันธุ์ข้าวซึ่งผมจะเล่าให้ฟังในช่วงหลังว่าเราจะมีแนวทางในการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ข้าวเรื่องนี้อย่างไรเนี่ย
อืม
ส่วนในเรื่องข้าวขาวเนี่ยผมคิดว่าข้าวขาวเราเนี่ยนับว่าเป็นความโชคดีนะ เพราะว่าเรามีวิวัฒนาการหรือการพัฒนาการเรื่องข้าวขาวเนี่ย ตั้งแต่ปี 2512 นะ
ครับ
ซึ่งพันธุ์แรกที่เหมือนกับการเป็นการปฏิรูปพันธุ์ข้าวประเทศไทยเนี่ยก็คือพันธุ์กข1พันธุ์กข1เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่เราเอาพันธุ์ข้าวจากทางสถาบันวิจัยข้าวนานาชาติอีรีมาผสมพันธุ์กัน
อืม
ซึ่งทำให้เราได้ข้าวที่มีคุณภาพดีแล้วก็ ต้องขอบคุณเป็นนักปรับปรุงพันธุ์ของประเทศไทยในอดีตนะเพราะได้วางมาตรฐานไว้สูงมากในการปรับปรุงพันธุ์
ครับ
เช่นกรณีที่เราพูดถึงว่าในการปรับปรุงพันธุ์เนี่ย เราจะกำหนดมาตรฐานไว้เลยหนึ่ง ต้องเป็นข้าวคุณภาพสูง ซึ่งเป็นข้าวขาวคุณภาพสูงเพราะฉะนั้นเขาจะกำหนดความยาวไว้ว่าความยาวเนี่ยต้อง7มิลขึ้นไป
อืม
ความหมายตรงนี้ก็คือว่าถ้าข้าว7มิลขึ้นไปเนี่ยสามารถที่จะทำเป็นข้าว 100% ได้
อืม
ประการที่2เรามองเรื่องผลผลิต ประการที่3เรามองเรื่องของการต้านทานโรคแมลง
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันจะมีลักษณะเฉพาะตัวเฉพาะพันธุ์ไป และก็การพัฒนาตรงนั้นนะเมื่อเริ่มปี 2512 จนมาถึงวันนี้เนี่ยกขตัวสุดท้ายของกรมการข้าวที่ประกาศไปก็คือกข
ครับ
47 ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ใหม่เอี่ยมอ่อง แล้วก็มีคุณภาพเป็นข้าวขาว 100% ได้และที่สำคัญที่สุดต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือความได้เปรียบ แล้วก็พอเราได้เมล็ดพันธุ์ได้พันธุ์ข้าวที่ดีมาแล้วสิ่งที่สำคัญที่เราเหนือกว่าหลายประเทศนะครับจากการที่ผมไปดูงานมาเนี่ย ก็คือกระบวนการผลิตเม็ดพันธุ์ของเรา
อืม
เรามีความชัดเจนมากในการกระบวนการผลิตเม็ดพันธุ์เรามีความโชคดีที่มีศูนย์วิจัยข้าว 27 ศูนย์
ครับ
ในการผลิตเม็ดพันธุ์คัด เมล็ดพันธุ์หลักซึ่งกระบวนการตรงนี้จะมีความยุ่งยากซับซ้อนแต่สิ่งหนึ่งที่ได้คือพันธุ์ที่ได้มาจะมีความบริสุทธิ์สูงและก็ตรงตามพันธุ์ นะฮะ แล้วก็ในกระบวนการต่อไปซึ่งเป็นปัญหาของหลายๆประเทศที่ผมไปดูมาเนี่ยก็คือการผลิตเม็ดพันธุ์ขยาย
อืม
เมล็ดพันธุ์ขยายก็คือต่อยอดจากเมล็ดพันธุ์หลักมา เรามีศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอยู่23ศูนย์ทั่วประเทศ
ครับ
ผลิตได้ปีละประมาณ 80,000 ถึง 100,000 ตัน นี่คือหัวเชื้อที่สำคัญที่จะกระจายเมล็ดพันธุ์ไป
อืม
ส่งผลให้การกระจายเมล็ดพันธุ์ที่ต่อไปเป็นเมล็ดพันธุ์จำหน่ายซึ่งเรามีกระบวนการเยอะแยะเมล็ดพันธุ์จำหน่ายที่เราวางไว้ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ข้าวชุมชนสหกรณ์การเกษตรพวกผู้ประกอบการต่างๆกลุ่มเกษตรกรต่างๆเนี่ย ทางกรมการข้าวก็ไปสนับสนุนตรงนี้ในการทำงาน ทำให้เรามีเมล็ดพันธุ์ดีกระจายไปทั่วประเทศเพราะฉะนั้น คุณสราพรทราบไหมว่ากรณีที่คุณปรับปรุงพันธุ์ได้ 1,000 เนี่ย คุณทำอย่างไรที่จะให้ เกษตรกรได้รับการยอมรับตรงนี้
อืม
ไม่เพียงพอนะพอเกษตรกรยอมรับแล้วเอาเมล็ดพันธุ์จากไหน
ครับ
นี่คือโปรเซสการทำงานของกรมการข้าวในเรื่องการสร้างกระบวนการผลิตเม็ดพันธุ์ทำให้ข้าวพันธุ์ดีเนี่ยกระจายไปในอดีตที่ผ่านมาที่ผมทำงานใหม่ๆนะตั้งแต่ปี 2520 กว่าเนี่ย
ครับ
เรามีสัดส่วนของข้าวพันธุ์ดีในประเทศประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
อืม
แต่ปัจจุบันนี้ผมพูดได้เลยว่าสัดส่วนข้าวพันธุ์ดีที่กระจายออกไปไม่ต่ำกว่า
ครับ
80% ตรงนี้เองเนี่ยทำให้ข้าวคุณภาพดีเนี่ยเรากระจายไปทั่วผมเองยังขอขอบคุณนักปรับปรุงพันธุ์ข้าวในอดีตที่ได้สร้างคุณูปการตรงนี้ไว้ ถ้าไม่มีพันธุ์ข้าวที่รับรองพันธุ์ถ้าไม่มีการผลิตเม็ดพันธุ์ที่เป็นไปตามระบบเนี่ย ป่านนี้เมล็ดพันธุ์ดีเหล่านี้ก็ไม่สามารถกระจายไปสู่พี่น้องชาวนาได้
อืม
และที่สำคัญที่สุด เมื่อเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ไม่กระจายไปถึงข้าวของประเทศไทยโดยมาตรฐานแล้วก็จะคุณภาพต่ำ
อืม
นี่เป็นข้าวคุณภาพดี แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงในอนาคตนะ เรื่องที่หนึ่งเรามองในเรื่องของคู่แข่งก่อน
ครับ
ขณะนี้หลังล่าสุดที่ผมไปเวียดนามในต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศเวียดนามมีนโยบายอย่างแน่ชัดว่า พันธุ์ข้าวของเขาที่จะรับรองพันธุ์ต่อไป ต้องยาว7 มิลขึ้นไป
อื
เห็นไหมฮะ
ม
เขากำลังจะยกระดับแข่งขันกับประเทศไทยเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเป็นตลาดคุณภาพต่ำเนี่ยมันมีข้อจำกัดในเรื่องของตลาดมาก และก็ขายได้เฉพาะพื้นที่แล้วก็ราคาต่ำกว่าประเทศไทยมาก
ครับ
ต่อไปเขาจะมาแข่งข้าวขาวคุณภาพสูงกับเราในอนาคต
อืม
ข้าวหอมก็เช่นกันเขากำลังจะปรับปรุงใหม่เหมือนกัน
อืม
เขาวางแผนระยะยาวไว้เป็น10 ปีว่า 2011 ถึง 2020 เขาจะมีข้าวหอมพันธุ์ใหม่ที่ดีออกมา
อืม
ซึ่งเขาหวังคาดหวังว่าจะต้องชนะข้าวหอมมะลิเราให้ได้
ครับ
สิ่งเหล่านี้นะเป็นสิ่งที่ทางกรมการข้าวต้องระมัดระวังที่สุดในการที่จะคิดต่อไป
อืม
นี่คือความภาคภูมิใจที่ว่าทำไมข้าวคุณภาพของประเทศไทยเป็นข้าวคุณภาพสูง แต่อย่างไรก็ตามนะครับเวียดนามแม้แต่ได้พันธุ์ข้าวคุณภาพสูงมาแล้วแต่การกระจายพันธุ์เหล่านี้ให้ไปทั่วถึงกับพี่น้องเกษตรกรก็ต้องใช้เวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นเรายังมีเวลาที่จะขบคิดกันเยอะ มีเวลาที่จะมาวางแผนการทำงานในอนาคตกันอีกมากมายนะแต่สิ่งหนึ่งบอกได้เลยว่าเราหยุดอยู่กับที่เมื่อไหร่
อืม ครับ
ถ้าเราหยุดอยู่กับที่เมื่อไหร่เวียดนามตามเราทันแน่นอน
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อเรื่องของข้าวครับ